สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับและช่องสะกิดลูกหนังนะครับวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับวันนี้จัดมาให้ 2 คู่นี้เน้นอีกเช่นเคยนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะกิดลูกหนังด้วยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับผมง่ายๆเลยนะครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม VIP ที่เด็ดลงให้ทุกวันอย่างจุใจแน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่เราจะมาสะกิดกันในวันนี้นะครับผมเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับระหว่างทีมดีนาโมเคียฟนะครับจากยูเครนนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่จากตุรกีคู่นี้จะเตะกันในเวลา 01:00 ตรงนะครับเจ้าถิ่นดีนาโมเคียฟเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับรอยัลอันเวิร์ปมา1-2 ในแมตช์อุ่นเครื่องหนล่าสุด สำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแต่อย่างใดนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยวางวลาดิสลาฟสุริฮายานะครับยืนเป็นหน้าเป้าด้านทีมเยือนเฟเนบาเช่นะครับเพิ่งเอาชนะเฮาซิตี้มาได้2-0 ในเกมนัดกระชับมิตรนัดล่าสุดนะครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมนะครับมีเพียงนาซิมซานการเร่นะครับแบ็คขวาตัวหลักที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับนอกนั้นไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใด ด้านการจัดทัพคาดว่าเกมนี้จะมาเล่นในระบบ 4-3-3 โดยมีเดียโก้รอสซี่นะครับเซอร์ดาดูซุนกับบรูมานะครับเป็น3ประสานในแดนหน้าเจ้าถิ่นดีนาโมเคียฟนะครับเพิ่งแพ้มา2นัดติดนะครับโดนกดไปถึง5ประตูเกมรับค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรนะครับต่างกับทีมเยือนนะครับที่ชนะมา5นัดรวดนะครับจากเกมอุ่นเครื่อง เกมรุกกำลังทำผลงานได้ค่อนข้างดี5นัดที่ผ่านมายิงรวมกันไปถึง14ประตูเลยทีเดียวนะครับเรทราคาที่เปิดออกมาให้เสมอไปทางฝั่งเจ้าบ้านคู่นี้แนะนำให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนเฟเนบาเช่จะปลอดภัยกว่านะครับผม ไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับผมมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลนะครับจะเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกอสจากกรีซโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรง ผลงานเจอกัน2นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ชนะไป1นัดและเสมอกัน1นัดนะครับโดยเกมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานของทางด้านมามูจาเบอร์นะครับกองกลางวัย22 ปี เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวนด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาเล่นในระบบ 4-3-3 โดยจะวางนิกิต้ารุคาวิจากองหน้าตัวเก๋าจากออสเตรเลียนะครับไว้เป็นหน้าเป้า ทางฝั่งทีมเยือนโอลิมปิกอสของกุนซือเปโดมาตินนะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแต่อย่างใดโดยเกมนี้นะครับคาดว่าจะมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยจะทิ้งยูเซฟเอลอาราบีนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าผลงาน Head to Head ที่พบกันมา2นัดล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาที่ทำผลงานได้เหนือกว่านะครับฝั่งทีมเยือนนะครับอุ่นเครื่องนัดล่าสุดเพิ่งพ่ายกับอาริสไป1-2นะครับนัดนี้มาเยือนมัคคาบี้ไฮฟานะครับถือว่าเป็นงานที่หนักอยู่พอสมควรเรทราคาเปิดออกมานะครับให้เสมอไปที่โอลิมปิกอสนะครับผมแนะนำให้อยู่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างน้อยๆไม่แพ้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ไปที่มัคคาบี้ไฮฟาครับผม สะกิดลูกหนังวันนี้นะครับขอฝากไว้ 2 คู่นะครับจะมีเฟเนบาเช่กับมัคคาบี้ไฮฟานะครับวันนี้สะกิดลูกหนังต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ